สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งครับในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเนาะจีนเมื่อเช้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด มาดีเกินไปครับ <laughs> อ่าเนาะ ก็แต้มเดียวบนล่างเหมือนกันครับจะจะมุมไหนก็แต้มเดียวบนล่างเออเสียดายเสียดาย ก็ลุ้นกันต่อว่าบ่ายนี้จะเป็นเช่นไรครับ ก็เมื่อเช้าเบิ้ลบนล่าง เมื่อวันจันทร์เบิ้ลแปดแปดตามเก้าเก้าอ่ะ ยังไงฟังผมเสร็จแล้วก็ลองดูนะว่าจะตามเลขไหนนะครับเนาะ ก็บ่ายนี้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 ผมดูจะตัวเปิดเปิดบ่ายแปดห้าแปด แปดห้าแปด แปดศูนย์เด่นสุดห้าครับเด่นสุดห้า บ่ายนี้เด่นสุดห้านะครับเด่นสุดห้าวิ่งบนรุ่นล่างห้าครับวิ่งบนรุ่นล่างห้า เดี๋ยวห้าอะไรดีห้าอะไรดี หกห้าศูนย์ศูนย์ครับ ก็ฝากไว้ครับใครชอบแนวทางของผมและไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้ครับแล้วก็ช่องทางการสนับสนุนครับง่ายๆครับ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันเนาะ แปดห้าแปดศูนย์ครับ แปดห้าแปดศูนย์แล้วก็ อันนี้กี่หางสามหางครึ่งหกหาง หกแปด เจ็ดแปด แล้วก็เก้าแปดครับหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปด ร้อย ร้อยร้อยร้อยผมขอดูแป๊บนึงนะครับร้อยร้อยร้อย ร้อยมาศูนย์ครับ ก็จะเป็นศูนย์หกห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หกแปด ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เก้าแปดครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะ ก็ขาลูกขาวิ่งจัดห้าครับจัดห้าดูตามตัวดูตามตัวเปิดตัวเปิดบ่ายมันเดินอยู่ครับเดินอยู่ เบิ้ลต่อไหมเบิ้ลต่อไหม กลัวอย่างเดียวตัวนี้คือกลัวสองสองสามสาม <laughs> เดี๋ยวดูตารางแป๊บนึงครับ ดูตารางแป๊บนึงตารางแป๊บนึง หกห้าเมื่อวานหกห้าหกห้าหกห้า สองสองสามสามเอานี่เนี่ยเอาแค่นี้เนี่ย ครับขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ขอบพระคุณขอขอ <laughs> ขอขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณาครับสวัสดีครับ